วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเอง เพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน ภายหลังการผ่าตัดมะเร็งเต้านมและต่อมน้ำเหลือง เพื่อให้ผู้ป่วยดูแลตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถดูแลสายระบาย Jackson's Drainage เพื่อป้องกันภาวะน้ำเหลืองคั่งใต้แผลผ่าตัด และการบริหารข้อไหล่จำนวน 9 ท่า เพื่อป้องกันการเกิดภาวะข้อไหล่ติด มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้มากที่สุดในผู้หญิงทั่วโลกและประเทศไทย และมีแนวโน้มสูงขึ้นทุกปี มะเร็งเต้านมแบ่งออกเป็น 4 ระยะ ในระยะแรกสามารถรักษาให้หายขาดได้ และมีอัตราการอยู่รอดในช่วง 5 ปีแรกสูงถึงร้อยละ 99 โดยการผ่าตัดนำเต้านมและต่อมน้ำเหลืองออก เป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานและได้ผลดี ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะแรกที่ยังไม่มีการลุกลาม แต่อย่างไรก็ตาม การผ่าตัดเต้านมและต่อมน้ำเหลือง อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ทั้งในระยะเฉียบพลันและระยะเรื้อรัง โดยภาวะแทรกซ้อนระยะเฉียบพลันได้แก่อาการปวด และภาวะน้ำเหลืองคั่งใต้แผลผ่าตัด โดยภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังได้แก่การเกิดภาวะข้อไหล่ติดค่ะ ภายหลังการผ่าตัดเต้านมและต่อมน้ำเหลือง ผู้ป่วยจะใส่สายระบาย Jackson's Drainage ไว้ที่บริเวณหน้าอก หรือรักแร้ข้างที่ผ่าตัด เพื่อเป็นการระบายสารคัดหลั่งบริเวณใต้แผลค่ะ โดยส่วนใหญ่จะคาสายระบายไว้ประมาณ 7-14 วัน และผู้ป่วยต้องนำสายระบายกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทราบวิธีการดูแลสายระบายที่ใส่ไว้หลังผ่าตัดเต้านม หากผู้ป่วยดูแลสายระบายและขวดระบายสุญญากาศ Jackson's Drainage ไม่มีประสิทธิภาพ อาจจะส่งผลให้เกิดการเลื่อนหลุด สายระบายไม่ทำงาน เป็นเหตุให้ต้องถอดสายระบายก่อนกำหนด หรืออาจจะไม่สามารถถอดสายระบายในระยะเวลาที่กำหนดได้ ต้องมีการเปลี่ยนสายหรือแก้ไขสายระบาย หรือเกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนสาธิตการดูแลสายระบายชนิด Jackson's Drainage ค่ะ
ตรวจสอบสายระบายเลือดและสารคัดหลั่งให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง 2. ดูแลไม่ให้สายระบายเกิดการดึงรั้ง เพื่อป้องกันการเลื่อนหลุด หากเกิดการเลื่อนหลุดสามารถสังเกตได้จากขวดระบาย Jackson's Drainage ที่เป็นระบบสุญญากาศไม่ทำงาน 3. ดูแลการทำงานของสายระบายไม่ให้เกิดการหัก พับ งอ หรือเลื่อนหลุด เพื่อให้เลือดและสารคัดหลั่งไหลได้อย่างสะดวก 4. ดูแลให้ขวดระบายเป็นระบบสุญญากาศอยู่เสมอ หากไม่เป็นระบบสุญญากาศจะไม่สามารถดูดเลือดหรือสารคัดหลั่งออกมาได้ 5. ดูแลวางขวดระบายให้อยู่ต่ำกว่าแผล เพื่อให้เลือดและสารคัดหลั่งไหลได้อย่างสะดวก 6. ติดตามปริมาณและลักษณะของเลือดหรือสารคัดหลั่งช่วงเวลาเช้าและเย็น ทำการจดบันทึกก่อนเทเลือดและสารคัดหลั่งทิ้ง ก่อนอื่นต้องทำการล้างมือก่อนเสมอที่จะเทเลือดและสารคัดหลั่งทุกครั้ง เราจะเริ่มจากการแคมสายระบายไว้ก่อนเทเลือดและสารคัดหลั่ง ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์แผ่นเช็ดทำความสะอาดบริเวณปากขวดก่อนเปิดจุกทุกครั้ง จากนั้นค่อยๆเทสารคัดหลั่งออกจากขวดระบายสุญญากาศ และสังเกตสี ปริมาณ และลักษณะของสารคัดหลั่ง เมื่อเทเสร็จแล้วทำการบีบบริเวณกลางขวดให้บุบแบน เพื่อให้ขวดระบายเป็นระบบสุญญากาศ จากนั้นเราจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์แผ่นทำความสะอาดบริเวณปากขวดก่อนปิดจุกทุกครั้งค่ะ หากบีบบริเวณขวดระบายแล้ว มีการคืนรูปอย่างรวดเร็ว อาจมีการรั่วของระบบได้ หรือมีสารคัดหลั่งซึมออกจากแผล อาจเกิดจากการอุดตันของท่อระบาย วิธีการแก้ไข คือการบีบรูดหรือว่าที่เรียกว่า milking drain สายบ่อยๆ เพื่อป้องกันการอุดตันค่ะ 7. สังเกตอาการผิดปกติบริเวณแผลและรอบๆสายระบาย หากมีอาการปวด บวม แดง ร้อน หรือรู้สึกว่ามีไข้ และมีลักษณะสีของสารคัดหลั่งเข้มกว่าผิดปกติ มีปริมาณออกมากผิดปกติ สามารถติดต่อมายังผู้วิจัย หรือคลินิกศัลยกรรมเต้านมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้